สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ฟังครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะโอเค
ค่ะ
คุณจันนี่ได้ยินบอลนะคะ
ได้ยินชัดเจนเลยครับ
อ่า
โอเคค่ะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางคุณจันนี่เล่าก่อนว่า
ค่ะ
BOL ของเรานี่ประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็รายได้หลักของเราเนี่ยมาจากการให้บริการข้อมูลนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลปัจจุบันของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ บี ทู บี หมายความว่าการตรวจ
อืม
ค่ะ
สอบความน่าเชื่อถือของบริษัทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การใช้ในหลากหลายนะครับ อย่างเช่นสถาบันการเงินก็
อืม
ใช้ข้อมูลของเราเพื่อที่จะปล่อยสินเชื่อนะครับ ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มบริษัทเข้ามาใช้ข้อมูลเพื่อที่จะตรวจสอบคู่ค้านะครับลูกค้าหรือว่าซัพพลายเออร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำธุรกิจด้วยว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดขนาดไหนครับ
อื
อืม ค่ะ
ม ค่ะ โอเค ทีนี้ทิศทางหรือว่า demand ในปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความต้องการใช้ข้อมูลมันมันมากขึ้นหรือไม่อย่างไรแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือเราอาจจะมองเทรนด์ในภาพใหญ่นะครับว่าปัจจุบันข้อมูลก็เป็นมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ในแต่ละบริษัทก็เริ่มให้ให้น้ำหนักในการที่จะใช้ข้อมูลเนี่ยเพื่อการตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราก็จะมองว่าสถาบันการเงินเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยคือเป็นปัจจัยหลักของเขาในการตัดสินใจ แต่ว่าพอเวลาปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงในสภาพทั่วโลกเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้
ค่ะ
ค่ะ
มีกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงที่ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเราจะใช้เอ่อเขาเรียกว่า gut feeling นะครับคือความรู้จักกันหรือว่าการที่ผู้บริหารเนี่ยมีมีมุมมองที่จะแบบตัดสินใจ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อกลายเป็นว่าข้อมูลเนี่ยเอ่อมันมันเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
พอเรารู้จักกับเขาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยมันมีความเป็นไปอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการใช้ในการตัดสินใจมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเทรนด์เนี่ยมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ผู้ใช้งานหรือพฤติกรรมของการใช้เข้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ awareness นะครับที่ผู้บริหารเริ่มผลัดใบนะครับ มีผู้บริหารรุ่นใหม่เพิ่มเข้ามา การใช้ข้อมูลก็จะมากขึ้น
ค่ะ
การลงทุนในระบบ
อืม
ไอ ที ที่มากขึ้นก็จะต้องการใช้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเทรนด์ที่ที่มันเป็นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็คิดว่าอันนี้มันจะ keep going ไป ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
อื
อืม ค่ะ
ม ภาพเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ทีนี้กลยุทธ์ของ BOL ล่ะคะ ปีนี้เราจะไปเจาะกลุ่มลูกค้าหรือว่าจะไปขยายฐานตรงไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วในในตัว core product ของเราหรือ core บริการของเราที่เรียกว่า Core Plus X นะครับ ก็ยังมี target หรือว่า potential customer เนี่ยอีกจำนวนมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าของเราก็มีอยู่พันกว่าราย
ค่ะ
แต่ว่าบริษัทในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่
อืม
ห้าหก แสนราย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเออในประเทศไทยมีบริษัทที่ active ประมาณ สามแสนรายนะครับ เราก็ยังคิดว่ามันมีโอกาสในการที่จะเติบโตในกลุ่มตรงนี้นะครับนี่คือส่วนส่วนที่สองเนี่ยเรามีฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบรับกับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าการที่มี regulation ใหม่ๆเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเริ่มมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า transfer pricing นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ต้องทำรายงานเพื่อที่จะส่งสรรพากรนะครับแต่ก่อนเนี่ยทำแบบรายงานนี่ยากมากนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วก็ต้องจ้าง
อืม
อืม
เอ่อ auditor ทำนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยระบบเรามีฟีเจอร์ตัว
ค่ะ
transfer pricing เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถทำเองได้อย่างง่ายนะครับ ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งก็เสร็จละนะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเรียกว่า
อืม
อี เอส จี นะครับ เราเริ่มจะเอาคอนเซปต์ของ
ค่ะ
environmental social governance เนี่ยเอ่อเข้ามาทำเป็น อี เอส จี score นะครับเอ่อสำคัญอย่างไร เพราะว่า อี เอส จี เนี่ยมันเป็นเทรนด์ของทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าบริษัทแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่อง environment เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกดดันมาที่บริษัทขนาดใหญ่ที่ระดับโลก เพื่อที่จะให้บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยทำอย่างไรก็ตามเพื่อให้เขาเนี่ยมี อี เอส จี ที่ดีนะครับ
อืม
ในขณะที่ value chain ที่ supplier ที่ส่งให้บริษัทขนาดใหญ่ขนาดโลกเนี่ยก็คือบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศไทยที่ส่งออกก็ต้อง อี เอส จี บริษัทขนาดใหญ่ในประเทศไทยก็จะมี supply chain หรือ supplier ที่เป็นขนาดเล็กลงมาก็ต้อง
ค่ะ
อี เอส จี เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่อง value chain ที่ว่าเออเราจะต้องประเมิน supplier ของเราว่าแบบเออมันเขามีระดับ อี เอส จี ประมาณไหนนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ย
อืมค่ะ
อี เอส จี นะครับนี่อันที่สองตัวที่สามเนี่ยเรื่อง cyber security นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อถ้าจะได้ได้รับฟังใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่อง ransomware เรื่องการที่เอ่อบริษัทถูกถูกแฮ็กเข้าไปเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
เอ่อก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะซึ่งซึ่งถ้าถ้าเอ่อ serious เลยก็คือเขาไม่สามารถ operate ได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี
อืม
cyber security ที่ดีจึงเป็นข้อสำคัญนะครับเราเราเลยเอ่อจะจะนำ cyber security score นะครับเพื่อที่จะเป็นการประเมินถึงความเสี่ยงทางด้านไซเบอร์ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเอาเข้ามาร่วมให้บริการด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
landscape ของการให้บริการของเราค่อนข้างมาก เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราก็จะโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับสถานะทางการเงินนะครับว่าแบบ
ค่ะค่ะ
บริษัทคู่ค้าของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือว่าแบบโอกาสในการที่เขาจะเลิกล้างล้มละลายใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมี performance อย่างไรกำไรเติบโตอย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีมิติอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาแวดล้อมทำให้เราจะต้องประเมินว่าคู่ค้าของเราเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะทั้งในเรื่อง อี เอส จี ในเรื่อง Cyber Security Score เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะเอ๊ะตอนนี้บริการของเรานี่มีบริการแบบไหนยังไงบ้างคะเล่าหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผมเพิ่งพูดไปเรียกว่า Corpus X นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ก็จะเป็นบริษัททั่วไปใช้จะมีหน่วยงานราชการใช้บ้างนะครับ
อืม
อืม
มีสถาบันการเงินขนาดเล็กใช้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่สองเนี่ยคือ product ที่ชื่อว่า Enlight นะครับ Enlight เนี่ยเป็นบริการที่เราให้สถาบันการเงินโดยเฉพาะนะครับเพราะจะมีฟังก์ชัน
ค่ะ อืม
features ที่ที่เขาใช้โดยเฉพาะเจาะจงนะครับตัวที่สามเนี่ยก็คือเป็นเราเรียกว่า
ค่ะ
ดี แอนด์ บี หรือ Dun and Bradstreet นะครับเป็นบริการที่เราให้บริการทั่วโลกนะครับที่จะให้ผู้ส่งออกหรือว่าผู้ที่ติดต่อกับต่างประเทศนะครับที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่อการตัดสินใจ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีทิศทางในการใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างในกฎเกณฑ์เรื่องเอ่อเราเรียกว่า anti money laundering นะครับหรือการฟอกเงินเนี่ยก็จะต้อง
ค่ะ
อืม
ตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดของบริษัทนะครับหรือเรียกว่า ยู บี โอ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ Ultimate Beneficial Ownership ซึ่งตัวเนี้ย เราร่วมมือกับ ดี แอนด์ บี เพื่อที่จะให้บริการตรงนี้เพิ่มเข้ามาอยู่ในบริการของ BOL ด้วยทำให้บริการของเราเนี่ยจะครอบคลุมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีการ connect ระหว่างในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
อืมค่ะค่ะ product ที่พูดมานี่สัดส่วนการให้บริการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสัดส่วนเนี่ยจริงๆทั้งหมดรวมกันเนี่ยเท่ากับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของ BOL นะครับ
ค่ะค่ะ
ใน Core Plus X เนี่ยก็คือจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Core Plus X เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Enlight อยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี แอนด์ บี หรือ Dun Bradstreet ข้อมูลต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อืมค่ะค่ะทิศทางการเติบโตในปีนี้ล่ะคะมองเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็ยังคาดหวังว่าเราจะโตอย่างต่อเนื่องนะครับในในเทียบผ่านมาก็มากกว่า
ค่ะค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นการประมาณการโดยโดยคร่าวๆนะครับแล้วแต่เราก็ยังมีมีเอ่อเอ่อบริการใหม่ๆที่ที่ผมเรียนไปแล้วก็กำลังดูว่าเออการตอบรับเนี่ยเอ่อจะตอบรับเอ่อทางตลาดหรือผู้ค้าผู้ผู้ใช้งานจะตอบรับได้เร็วขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าตอบรับได้เร็วก็อัตราการเติบโตก็อาจจะสูงขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะเอ๊ะการรับรู้รายได้ของเรานี้รับรู้แบบไหนคะหมายถึงเราขายโปรแกรมให้เขาหรือว่าเราต้องเซ็นสัญญาการให้บริการยาวหรือยังไงคะ
อืม
ครับโดยทั่วไปก็จะเป็นสัญญาหนึ่งปีนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ พอพอเราเราเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะเป็นเรื่องของการกระจายรายได้ของสัญญานั้นเนี่ยกระจายเป็นรายเดือนนะครับสิบสองเดือนนะครับแต่ก็จะมีลูกค้าบางรายที่เซ็นสัญญาสามปีห้าปีก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อื
ครับ
อืมค่ะ
มอืมอืมอ่ะโอเคพอ
เพราะฉะนั้นรายได้ของเราจะค่อนข้างจะ เหมือนกับคงที่เหมือนเหมือนกับว่าเติบโตอย่าง
ค่ะ
เหมือนกับอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนการรับรู้รายได้ของบางบริษัทที่เป็นลักษณะโครงการนะครับ
อือหือ อือหือค่ะ
ค่ะค่ะแล้วเรามีงานประมูลไหมคะ
อ๋อก็มีครับจริงๆแล้วเอ่อเราเริ่มทำเอ่องานเกี่ยวกับการใช้ข้อเอ่อบริหารข้อมูลของลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมาหลายปีแล้วนะครับแต่ในอดีตเนี่ยเราก็จะโฟกัสอยู่ที่สถาบันการเงินเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ที่ใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็นำเอ่อ capability หรือความสามารถของทีมของเราเนี่ยเข้าไปช่วยธนาคารเนี่ยจัดการฐานข้อมูลเพื่อที่จะให้เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงและก็โอกาสนะครับแต่ว่าอย่างในปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มที่จะไปทำให้หน่วยงานราชการบางแห่งนะครับ
อืม ค่ะ
ที่จะช่วยให้หน่วยงานราชการเนี่ยใช้ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งของเราที่จะ ทำงาน ในส่วนของตรงนี้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นโอกาสของประเทศไทยด้วยที่ปัจจุบันนี้มันมีการให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลหรือ Data มากขึ้นนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็นสเปกตรัมเลยว่าเออมันมีการจัดการข้อมูลตั้งแต่แบบเออนำข้อมูลมาเชื่อมโยงกันทำให้เกิดความสะอาดมากขึ้น เพราะว่าข้อมูลที่เก็บมาหลากหลายปีก็อาจจะมีข้อมูลที่เราเรียกว่าเป็นขยะมากขึ้นนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยในการ cleansing ให้กับลูกค้า หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาจัดระเบียบใหม่ หลังจากนั้นก็มาดูมุมมองว่าแบบเออการนำไปใช้ข้อมูลเนี่ยมันมีมุมมองไหนที่นำไปใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เราคิดว่าอาจจะทำโครงการลักษณะอย่างนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น core core competency ของ BOL ที่เราคิดว่าเอาไปช่วยสนับสนุนและทำให้เกิดประโยชน์ให้กับหน่วยงานอื่นๆได้นะครับ
อืม
อืมค่ะโอเคพอจะเห็นภาพธุรกิจชัด
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณจอนนี่ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก BOL มากขึ้นค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วอยากให้นักลงทุนเนี่ยลองลองเข้ามาศึกษาในตัวหุ้นของ BOL นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราตั้งแต่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ยก็เป็นบริษัทไม่กี่บริษัทที่ยังไม่เคยขาดทุนเลยในแต่ละราย quarter นะครับ
อืม
อืม
ก็
ค่ะ ค่ะ
เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เกิด intelligence เพราะว่าให้กับผู้ใช้งานที่เกิด intelligence ซึ่งซึ่งถ้ามองในภาพรวมเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ทำบริการที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานนะครับแล้วแล้วอันนี้ก็ดูได้จากอัตราการเติบโตของลูกค้าที่เมื่อลูกค้าที่ใช้บริการของเราแล้วเนี่ยอัตราการต่ออายุเนี่ยก็เกิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าเขาพอเขาใช้ปุ๊บเนี่ยเขาต้องใช้ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นการการที่นำข้อมูลมาทำให้เกิดความชาญฉลาดในการทำธุรกิจนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็อยากจะฝากหุ้นตัวนี้ให้กับนักลงทุนเพื่อพิจารณาด้วยนะครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอสแล้วก็อาจารย์แม่ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่
ครับข
ะ
ะสวัสดีค่ะ
อบคุณนะครับคุณบอลครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ